คือได้ครับแต่ว่า
อืม
ระยะเงี้ยพ่อเนี่ย
ก็แล้ว
ปาดบาทเดียวครับพึ่งวาน โอ้ เห็นวานอยู่ไกลๆวันอยู่ทั้งสะพานเลย
เออ
โอ้คือเนี่ยปลา อันนี้ปลาเขาเอิ้นปลาอย่างไร
ไปปักแปบ
ปลาแฝบ ปลาแฝบปลา
ก็ปลาเยียปลาไอ้ปลาอีกุ้ม
กาคุ้มไอ้ปลาจอไอ้ปลาซอยโอ้ยลืมซื้อ
ซอย ปลาซอย
ปลาซอยปลาอีแปง
อืมแซง
โอ้ได้หลายตัวเลยครับสามสิบตัวแล้วนี่ สิบกว่าตัว บาทเดียว คาเลย หมู่บ้านมากป่ะ
บ่ เออเมื่อวานก็มามาเอาปลาเทิงทุนได้ห้าสิบโลนะ
โอ้เห็นยังไงเอาครับ
ตรงเอาเลย
โอ้
แขวนแขวน
โอ้มันกระโดดอยู่ครับ
กระโดด
โอ้เดี๋ยวนี้ยังขึ้นบ่ครับโดดบ่
มันก็กระโดดเข้าจ้วจ้วอย่างนั้นมันก็ไปอย่าง
โอ้โอ้บ่ได้เอากล่องเงามาเนาะ อู้ ถามนะครับพ่อเป็นคนจังหวัดไหน
ชนะ
ชัยนาท
อ่า
มาเอาเมีย
เอาเงินนี่
บ้านนี้ติครับ
บ้านนี้แหละ
อ๋อบ้านคุยเชือก
บ้านบ้าน เชือก
ฟังเล่าชัดเจน
ก็ได้อยู่อยู่อยู่มาโดนเลยเนี่ย
เออพอได้อยู่
สิบกว่าปีละ
<laughs> สิบกว่าปีแล้ว
ตกยี่สิบปีพละสองเมียเนาะ
โอ
เมียแต่เมียนี่ก็หกหกปีเมีย
้ โอ
อยู่ภูเวียงนั่นก็
้ ครับ
ตกยี่สิบ
ชัยนาทมาเอาเนี่ยขอนแก่น
ก็มีมาเรื่อยเรื่อยมาจาก
ครับผม
<laughs>
<laughs>
ไหนว่ามากเลยอ่ะมัน หาผัวใหม่ซะ
ครับผม
มาจมมา ว่าพอ
โอ้
ประมาณ
มีตัวใหญ่น้ำต้นเนี่ยนะ ปลายังไงฮะ
มันประจอก
ปลาจอกปลาจอกโอ้มีตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้ไปนั้นไป ไปนะ
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่ มันสิได้หลายติมัน
เขา เด้อเขาเด้อ
เขาเผาเขาเผาเขาเผา <laughs> นอนเผานอนเผา โอ้หลายหลายตัวครับพี่น้องหลายตัวหลายตัว อาญาอะไรไปที่นี่ ตัวใหญ่ต้นน่ะ โอ้ได้หลายตัวอยู่พี่น้องปลา
เอาอุ้ยโอ้โห้
โอ ยหลบพี่น้อง
ไปแล้วตัวนึง
มันว่าเขาเผาตัวโอ้ปลาเสือนี่ปลาเสือ
ได้คู่เนี่ยน่ะ นี่ปลาเสือ
ปลาเสือมันมาเป็นคู่ เขาเอิ้นปลาเนี่ยก็
ปลาเก็ดทาง ไปแล้วตัวนึง
ปลาสูด ปลากระสูบปลากระสูบ
ปลากระสูตละ
โอ้น่าเสียดายพี่น้อง
เอ้ยมันเขาเขาเขามันแปลแล้วมันเป็นเจ็ดห้างแล้ว
โอ้มันมันสอด
ซอดนะ
ปกติปลากระสูบมันจะมีจุดอยู่นี่พี่น้อง
อ่ากระสูมันจะมีจุดดำ
เออมันนี่มันผสมพันธุ์กันโอ้น่าเสียดายตัวเมื่อกี้ครับ
ตัวใหญ่ก็นี่แหละเนาะ
อ่าสองมาเป็นคู่ครับรุด น่าเสียดายครับ ดูดูดูหมันพี่น้องมันหมันปลาเสือ ปลาสวยงามครับแต่ว่าหลายตะนาย
สวยงาม แต่แซ่บนะ
<laughs> เอออร่อยมั้ยครับ
อร่อย
อร่อยอร่อยโอ
ใส่เกลือส้ลิดปลาสลิดอายเลยแหละ
ไอ ผู้ใดสิซื้อไปเนี่ยครับตัวมันเป็นเนี่ยซื้อไปใส่
ใส่เกลือใส่โหลใส่
อ่าใส่โหลใส่
ใส่ฝาปล่อยไว้
ตู้ครับผู้ใดอยากได้ครับมาเอาเลยครับอยู่เขื่อนยางนี่นี่นี่ สุดยอดครับสุดยอดหมานครับนี่หมาน ใส่หลายชนิด หวานแหบนสันเขื่อนครับหมานครับ
ท่านก็ได้เงินตัวน้อยๆละ ตัวละ ตัวใหญ่เลย ได้เงินตัวน้อยๆแล้วเนาะ
เห็นแล้วตัวนึงแล้ว
นี่อย่างนะ บ่ นี่เอาน้ำสามสิบนี่ละ สามสิบกว่าคนแล้ว ทำเจ็ดรับแปดตัวไม่ได้ทำทางก็ไม่เห็นเราทางนี้ เดี๋ยวตาบัด ได้ ว่าได้ตัวของเมื่อวัน ว่าผมว่าไม่ได้นับ น้องผมว่าได้นับ น้องผมว่ามันนับแล้วเนาะ
มีตัวใหญ่ไหม โอ้ ไม่มีตัว
มีตัวนี้แหละใหญ่อะ
โอ้
ปลาอีแปบนี่แหละอีแปบใหญ่
ปากแปบใหญ่
ปลาแปบใหญ่
สองตัว สามตัว
ตัว ยามบ้านเขา
ได้สามตัววันนี้ไม่หมาน พี่น้อง ผมวันการวันแหอยู่บนสวนเขื่อนครับ แห สองเส้นป่ะครับเนี่ยเส้นหา แม่นป่ะ <laughs> เดี๋ยวบ่ผิดติ สามเส้นดิ ทางคุณกับวานครับทางคุณเอาเบิ้งทางพี่ก่อน เอา จวด โอ้ บ่แตกปานใด
ไปบ้านของเธอ
แต่ว่าก็ได้ปลาก็ละ เอาเบิ่งสิสิ แห่งสิมันบุ เอาอันนี้มันยังนี่เชือกยังนี่
อยากแง่มันครับแง่ของ
คลองเต
แง่ของนี้ทั้งหลาย
อ๋อเหียของ มันของไอ้หินของ ตะไคร่ แล้วเมื่อกี้ไปบนสะพานเหียแล้วขาดดึงม้วนทิมเลย ใส่ว่าได้หรอพะนะวะ โอ้ทางพุ่นกับส่งสีถืออยู่ทางพุ่น เห็นเขาไปไปจอมหลายโตอยู่ทางพุ่นก็ได้แสดงว่าที่ได้อยู่ เบิ่งทางนี้ก่อน ทางนี้สิแหทีก็อยู่
คนลงไปตีกันอยู่
อืมบ่ปานใดบ่ปานใด
มันออกมุ่นๆได้หลายอยู่ว่างั้น
แม่นอยู่ มันออกบ่บ่กว้างบัดนี้พอลงไปน้ำมันก็สิแคบกว่าเก่า เอ้าหลายตัวอยู่ดอก เนี่ยที่ก็ได้ตัวน้อยอ้าวไหนปลากระเป้าที่นี่ ปลากระเป้าก็ได้ โอ้นี่ได้แล้วนี่โอ้บาทแรกแล้วครับนี่
นะครับ
ปลาตะเพียนหมันหมัน